หลังฝนตกเลยจ้ะเด้อ กกหมากล้มเลยเด้อจ้ะเด้อ พาดสายไฟพร้อมจ้า ตึงแฮงจ้าสายไฟ เสาเด้อจ้ะเด้อ เอียงแฮงจ้า สายไฟสิทนได้อีกดนปานใดจ๊ะ
ปล่อยไทย เขาบ่ด่าดอก เดี๋ยวเขามาจับมาใส่หน้ากาก
เฮ้ย ถืกหมดแล้วนี่ครับ
เจ้าของก็บ่ใส่ เอ้ย
เฮ้ย เขาแล่นเร็วอยู่
ไม่รู้นะ หนูอยู่บ้านหนูอยู่อะ
อยู่บ้าน
หนูเขตบ้านหนูนะ
หน่วยแก่มันบ่
พี่ดา พี่ดา เขาไม่ยอมอีก เขาสิว่าดังมุนนั้น เข้าใจบ่ เตะแก้วน้ำพี่ดา เยี่ยมเลย
ยินได้ก็บ่บังนะปอน
ตึกนี่เนาะ
ในเฮือนตาบัดเอาไปไว้อยู่เฮือน
ย้อนแสงแนมเห็นยังเนาะ
มีดค่ะ
อยู่เฮือนมีดใหญ่อยู่ครับ
บ่เข้า สิเอามาเฮ็ดหยังมีดบ่เข้า
ตัวเขียวๆ แม่นตัวแก่บ่นะ
ไผตัวเขียว
ตัวเขียว เขา เออ เขา
ตัวเขียวด้วยมันกินได้
เออ สมองมีคิดบ้างไหม
อันเด
สมองมี
ไปเอามาไป เอามาเมื่อแซงนั่น
ตรงไหน
นั่น หมากนั่น
ทั่วบ่ ที่อยู่มันนั่นด้วย ทั่วบ่ คือเรียกมาเห็นแท้
อย่าไปรังแกหมา
แหน่
เนี่ยสนใจน้องหูเติงบ่
ผู้ใดวะ
เสาขึ้นคืนบ่ คือว่าเสาคือเก่า
ที่แท้นะ
เออ
<laughs> มัน
วันนี้มันหมดสิทธิ์นั่นน่ะ
แสดงว่า
แสดงว่าหยัง ต้องไปตัดข้างใน
หือเอากี่สายมันหย่อนหน่อยปัง
มันหย่อนแล้วเนาะเสามันทันได้ตรงดีนี่ มันงอแล้วมันบ่ตรง
กินที่ขี้กับแผลไปก่อน
อืม
กินฉุนเหลือเกิน
บอสจะเก่งรวมเลยเว้ย
อืม
ยังหาซื้อกินใหม่เลยปังเก่งมันรวมเว้ย รู้จอยลงโผด
อืม เก่งรวมเพลงบ่
อย่าถ่ายเลยเว้ยโดนมุตินุนิดไหลทุกคลิปได้เลย นิดไหลทุกคลิปได้นุคอมเมนต์เลย
พี่ป้อจะเขากองมันบอ
ช่วย unsub ช่องนี้ด้วยครับ ยกเลิกติดตามด้วย
ไม่มีใครสนใจจ้ะ ช่องฉันไม่มีคนดู
เดี๋ยวคอมเมนต์ให้เลยครับมึง ต้องเป็นศูนย์ sub ช่วย dislike ช่องนี้ด้วย สิจอด
การตกปลา
พ่อปั่นนะ มาแต่นี่
ไฟฟ้านะ
บัว
แต่
สาธารณสุข
เฮ้ยเขาสิมาจับมัน
กี่คนกี่คนหาคนพอดี กี่หมื่น แสนหนึ่งพอดี
แขน
คุณผม
หนุ่งสองนั่น
เหลื่อมตาเลยพี่จ้ะ เมื่อกี้ไหม
มันไม่ขาเป็นปาก
ดูที่เขียนเฮือนเด้อ เราจะเฮือน
อยากตั้มแล้วเขาเห็นยังไง
สายยัน
ดีใจทุกช่องตัดออกตัดออก
ตำสุกนะ
พี่ดาผมมีขาเป็นปาก นี้หลอดได้จังไหนวะ พี่หลอดได้จังไหน
นี่ว่าเราใส่รอแม็กไม่ว่าใช้รอเลย
เราไปเซโล
อุ้ยคันใส่ธรรมดารถเราสิไปหวดใดใด
เราใส่รอแม็กคนแน่
แกกล่าวคือกับพัง
ไม่ไปใส่รอแม็ก
หลอเป็นเหล็กแตก
เราใส่รอแม็กแน่ เราไปใส่รอเล็กธรรมดาได้พี่ได้
พี่ดา ไปสู่
โอ้ยขี้ปาก
นี่ล่ะเห็นโรคโควิดนะโรคโควิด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 
วิด
โรคโควิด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  ฟังแล้วติดติดติด
เสร็จทั้งยัง
ตัว อาด้วยอา
ไปถุงหูไปเก็บเอาหน่วย แดงมัน
โอ้ยกิ้งกืออยู่ใส่
มันต้องเอาขึ้นมา โอ๊ย ปากอับปากเบ๊นะ
<laughs>
คัดออก
เขาอยู่แต่เขาตัวเองมายุ่งกับเขาเอง
รถมาผิดทางลูก